ปัจจุบันนะคะเมื่อเราลอง กดดูนะคะที่คำขอเลขที่อ้างอิง 1405 นะคะ กดเลือกปุ๊บนะคะที่ตารางแสดงรายงานด้านล่างนะคะก็จะเห็นเป็น รายงานนะคะของคำขอที่เรากดเลือกนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะทาง Third Party นะคะก็ยังสามารถนะคะดำเนินการ กดเลือกรายงานนะคะแล้วก็เรียกดูรายละเอียดรายงานที่ได้ทำการ สร้างไปนะคะได้นะคะ นี้กดเรียกดูรายงานแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะในรายละเอียดของสินค้ารายการนั้นๆนะคะ ได้อีกนะคะ ค่ะสมมุตินะคะว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะมีส่วนที่ต้องการดำเนินงานแก้ไขดำเนินการแก้ไขในส่วนของรายงาน ก็เลือกที่คำขออีกครั้งนะคะก็คลิกเลือกรายงานนะจากนั้นก็ให้กดปุ่มแก้ไขนะคะ ตรงนี้นะคะสมมุติว่า ต้องการแก้ไขในส่วนของชื่อทะเบียนหรือว่ายานพาหนะได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลแล้วก็กดบันทึกลงไปใหม่ได้นี่นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราลอง เรียกดูนะคะที่คำขอ1405อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะพบว่านะคะตอนนี้เนี่ยสถานะรายงานของสินค้าเนี่ยเป็นรอผลตรวจสินค้านะคะ ในระหว่างที่สถานะของรายงานเนี่ยเป็นรอผลตรวจสินค้านะคะทาง Third Party เนี่ยก็ยังสามารถแก้ไขนะคะหรือว่าลบรายงานนี้ได้ตลอดนะคะแต่ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีการส่งรายงานไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ Third Party เนี่ยก็จะไม่สามารถทำการแก้ไขหรือว่าลบรายงานนั้นได้อีกแล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะสมมติว่าThird Party ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็พบว่านะคะต้องการส่ง รายงานนี้เนี่ยไปให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะคะ ก็ให้ทาง Third Party นะคะคลิกเลือกนะคะที่รายงานนั้นนะคะแล้วก็ กดปุ่มส่งรายงานค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อความนะคะขึ้นมา confirm นะคะว่า ต้องการนะ ยืนยันการส่งรายงานใช่หรือไม่นะคะ ก็ให้กดปุ่มโอเคนะคะเพื่อเป็นการ confirm สมมุตินะคะว่า ได้ดำเนินการ เลือกรายงานแล้วกดส่งรายงานไปแล้วนะคะแต่นะคะมีข้อความแจ้งเตือนนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่สามารถส่งรายงานได้นะคะเนื่องจากอยู่ในระหว่างการมอบหมายงานของเจ้าหน้าที่ นะคะ ตอนนี้นะคะทาง แปลว่านะคะในส่วนกระบวนการ ฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการมอบหมายงานอยู่นะคะก็คือต้องรอนะคะให้ทาง ฝั่งเจ้าที่เนี่ยดำเนินการในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทาง Third Party นะคะจึงจะส่งข้อมูลนะคะไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ ค่ะ สมมุตินะคะว่า ตอนนี้นะคะ ทาง Third Party ทางเจ้าหน้าที่นะคะกำลัง ดำเนินการมอบหมายงานนะคะให้ทาง เจ้าหน้าที่ภายในด่านของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ เมื่อสักครู่นะคะทางฝั่งเจ้าที่เนี่ยได้ดำเนินการมอบหมายงานในฝั่งนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่ง Third Party นะคะก็ลองนะคะเลือกที่คำขอนะคะ แล้วก็เลือกที่รายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้กดปุ่มส่งรายงานนะคะแล้วก็ กด confirm นะคะ จากนั้นนะคะระบบนะคะก็จะ แจ้งเตือนนะคะว่า ได้ส่งรายงานนะคะ ให้ทางเจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็แปลว่ารายงานเมื่อสักครู่เนี่ยที่ทาง Third Party สร้างเนี่ยได้ถูกส่งไปให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะดำเนินการพิจารณาแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อลองคลิกเลือกดูนะคะที่คำขอนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าที่ตารางแสดงรายงานด้านล่างเนี่ยตอนนี้นะคะรายงาน 01 นะคะของเราเนี่ยมีสถานะรายงานเนี่ยเป็นรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายงานแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะก็ต้องรอให้ทาง เจ้าหน้าที่นะทำการตรวจสอบ รายงานสักครู่นะคะ